นี่ได้ของดี
มีอะไรคะ
แปลกไม่เคยเห็นที่บ้านเรา มันก็อาจจะมีแต่มันเรียกชื่อไม่เหมือนกัน
คือ
เนื้อ
เนื้อ
จระเข้
สวัสดีค่ะ โอ้ไก่ย่างหอ
ดีครับโอ้ไก่ย่าง
มๆตัวใหญ่ๆอันนี้ไก่ย่าง
มาเด้อจ้ามากินเด้อตำบักตัวร้านเนี่ยก็โซแน่โซให้ไอ้เบิ้งไง มาเด้อตำ Good morning
ค่ะ สวัสดี
สวัสดีตอนเช้าๆนะครับพี่น้องตื่นเช้ากันแล้ววันนี้เช้านี้ที่สดใสหกโมงกว่านะแดดแรงมาก เราจะเดินทางกันแล้วครับ พี่น้องก็ไปเช็คเอาท์ เราจะเดินทางกัน
ไก่โอ้พี่ไก่กุญแจนะจะคืนแจ
เมื่อคืนมาพักโรงแรมที่บึงแก่นนครครับ จังหวัดขอนแก่นนะพี่น้อง เช้านี้เราก็จะเดินทางกันแล้วนะเดี๋ยวผมติดใจมาก ส้มผักเมื่อวานในตลาดเช้าครับ โอ้กับข้าวกับปลาเยอะแล้วก็ถูกดี เดี๋ยวอาจจะแวะนิดนึงเผื่อที่จะจะไปซื้อส้มผักเฉยๆนะกินเมื่อวานแล้วติดใจครับพี่น้อง เมื่อวานมีร้านร้านหนึ่งคนเต็มร้านเลยตอนเช้าเราขับรถเล่นตัวในเมืองนี่แหละเดี๋ยว เดี๋ยวเช้านี้เราไปแวะถ้าหาเจอนะ จำไม่ได้แต่ว่าคนเต็มเลยเนาะ
ใช่ค่ะเขาต่อคิวเลยนะลุงเด่น
แต่ว่า แต่ว่าเส้นไหนไม่รู้นะเมื่อวานเนี่ย
อยู่แถวเนี้ย <laughs> จำได้ว่าอยู่แถวเนี้ยเลย
คนแบบเต็มเลยแบบ ไม่รู้มาจากไหนแต่ว่าคนเยอะมาก
น่าจะเป็นร้านดังร้านเด็ดแถวเมืองขอนแก่นเนาะ
วันนี้ได้ของดี
มีอะไรคะ
แปลกไม่เคยเห็นที่บ้านเรา มันก็อาจจะมีแต่มันเรียกชื่อไม่เหมือนกัน
คือ
เนื้อจระเข้
เนื้อ
เนื้อแหลมจระเข้ สี่ร้อยกว่าบาท
เนื้อเนื้อจระเข้เลยเหรอ
เนื้อเฮ้ยเนื้อเนื้อวัวเนี่ยแต่มันเป็นปลายแหลมจระเข้
อ๋อ โอ
แป้ลกอันนี้แปลกดี นี่เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูหน่อยไหมดูยังไงนี่เนี่ยเนี่ยเนื้อปลายแหลมจระเข้พี่น้อง
เออ
คือคือจระเข้วะอุ่น
คืออีแขเนาะหางมันนะวะ
เออ
หางอีแขเนาะอุ้ยอุ้ย
อุ่นอุ่น เนื้อปลายแหลมจระเข้สี่ร้อยยี่สิบบาทเนี่ย เดี๋ยวพี่จะไปก้อยกิน ในช่องลุงเด่น
ค่ะ
ปิ้งน้ำเอาไปดูนู่นอ่ะ
ในส้มผัก
นะ
ในส้มผัก
ต้มผักในถุงเดียว
ในถุงเดียวนะหมด
ย่านมันคนละมันคนมันไม่ใช่เจ้าเมื่อวานอ่ะเอาไปไหนละถุงถุงเมื่อกี้เนี่ยถุงอันนี้ไปไหนแล้ววะ
อ๋อ ก็นั่นเลยถุงอีแขนั่นแหละ
ไหนนี่เหรอ
เออ
มันหัว อ๋อมันอยู่ในถุงผักส้มผัก เดี๋ยวแช่ตู้เย็นไว้ก่อน ตู้เย็นอย่างดี เบิ้ลดีนี่มีเห็ดก้อยเด้อพี่น้องเด้อ หอยหอยหอยก็มี
ก้อยหอยนะแต่แซ่บเนาะตำบักหุ่ง
อ่า ก้อยหอย
ตำบักหุ่งถาดหนึ่งแล้วก็เทหอยใส่น้ำโอ้น้ำลายไหล
อ่า ไปกองทัพทีมงานเรานี่
เจอร้านนี้สุดยอดอ่ะ
กินข้าวอย่างเดียว เช้ามากินข้าวกลางวันมาเที่ยวกินข้าวกับเที่ยว กับ มีนั่นแหละกินข้าวกับเที่ยวแหละ
กับเที่ยวสวัสดีค่ะโอ้ไก่ย่างหอมๆ
ดีครับโอ้ไก่ย่าง
ตัวใหญ่ๆอันนี้ไก่ย่างเส้นนะคะพ่อ
บัวครับไก่ย่างท่าพระครับ
อ๋อ
ไก่ย่างยังก่อนครับ
ไก่ย่างท่าพระ
ไก่ย่างท่าพระอ๋อไก่ย่างท่าพระโอ้มาอยู่ขอนแก่นไม่ได้ไปเนาะ ลาบเป็ดลาบหมูซุปหางวัวโคตรแซ่บเลยล่ะต้มยำตำแตงตำปลาปูปลาร้าครับพี่น้อง
ร้านเต็งหนึ่งนะคะ
ฮะ
ร้านเต็งหนึ่ง
ร้านเต็งหนึ่ง
ร้านเต็ง
จ้า ไก่ตัวเท่าไหร่ครับนี่
ร้อยสามสิบบาทครับ
จ้าไก่ตัวหนึ่งเนาะ ไก่ตัวหนึ่ง
เอาตัวหนึ่งครับ
จ้าตัวหนึ่ง เพิ่งตัวก่อนยันไปอิ่ม
เอาใส่ห่อหรือว่ายังไงอ่ะ
นี่นะคะกินลาบเป็ดนี่ลาบเป็ดไหมคะนี่จ้ะ
ใส่ห่อหรือกินนี่
กินนี่เลยครับ
เชิญนั่งข้างบนเลยนะคะ
จ้า
แม่ก็แม่ให้ลาบเป็ดบ่ ตำถั่วตำถั่ว
โอ้นี่นี่มันต้องลีลาอย่างนี้พี่น้องเห็นไหมสาวขอนแก่น
แต่เสียงโค้กเขาดังดีนะป้ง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 
เดี๋ยวเขา เบิ่งหน้าไม่ค่าก่อนจะได้กินตำเขากินกับข้าวแซ่บๆ
<laughs>
เธอมาให้กำลังใจน้องเขาใกล้ๆหน่อยสิ
นี่ใกล้ๆแล้วไง เดี๋ยวจะไปเกิกเขา
ผู้สาวซื้ออย่าง ชื่อน้องนิด น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่นอ๋อ อ๋อไม่น้องพรเนาะน้องนิดเนาะ
น้องนิดน้องนิด
นี่นี่เออเทคนิคในการตำถั่วเขาต้องตำแล้วเขาสวิงเนาะ ว่าไออยาก
มาลักสูตรกันเด้อ
ไออยากเป็นอยากนี่เป็นหินรับมีดว่าที่ไปฝนมีดให้จังหน่อยนะ เอาเกียร์โคกกันตัว มีดไหมมันจะได้คมๆไหม
ใส่น้ำปลาร้า
คมสีบานมือบ่ มีดคมโพดสีบานมือ พี่น้องรอดูตอนน้องเขา อ่าตำส้มตำนะเขามีเออนี่เป็นสัญชาตญาณไหมโอ้ในคมนี่ละมีด นะน้องเขาจะสวิงแล้วนะนี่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  อ๋อนี่ยังไงครับรู้แล้วว่าหลังเขาตำส้มตำเขาทำยังไงเธอลองตำนาทีหนึ่งได้ไหม เขาสวิงสวิงทัพพีเอาอะ
เอามา
เสร็จแล้วตำตำมาทัวจานจักบาท
โอ้หอมเนาะหอมหอม
ตำมาทัวจักบาท
มาเขาต้องให้มันพูดคางโคกเด้ไอเด่น
สามสิบบาทโอ้ตำมาทัวสามสิบบาทพี่น้อง น้องนี่โซเลยเด้อน้องนี่ตักแล้วเด้ โซง่ายเบิ่งนะเพราะไมค์มันอยู่ใกล้ๆน้องนิดหน่อยสิ เธอกลัวน้องนิดเหรอ เออ มาเด้อจ้ามากินเด้อตำบักทัวร้านเนี่ยก็โซแน่โซให้ไอ้เบิ่งนะ มาเด้อตำบักทัวร้าน
ร้านน้องนิดร้านเต็งหนึ่งค่ะ
น้ำเต็งหนึ่งอยู่บ้องใดนี่
เอ่อ
ไม่
อยู่ตรงข้ามบริษัทแลคตาซอยนะคะ
อ๋ออยู่ตรงข้าม
อยู่บ้านหนองบัว
น้องหนองบัวและกระซอยเนาะอ่าเสร็จแล้วพี่น้อง
ใช่ มา
นะ นี่อยู่และกระซอย แล้วก็ซอย
อืม แซ่บปะค่ะหอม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 น้ำปลาร้า
นะ โอ้พี่เห็นวงสวิงแล้วถ้าน้องเขาไปเล่นกอล์ฟเนี่ยได้เลยอะ <laughs> ในรับเบอร์รอเบิงไก่กัน
จ้ะ
แต่ไก่สู้แล้วไปไก่
ไก่
ไก่
ไก่ท่าพระ
ไก่ท่าพระเหลืองอุ้ยเนาะ
มันแตกต่างกับไก่ย่างวิเชียรบุรียังไงขอขอถามหน่อยเป็นความรู้
หนูก็ยังไม่เคยชิมเลยค่ะ
ไก่ไก่วิเชียรบุรีนะ
ใช่หนูยังไม่เคย
อ๋อหนูอยู่หนูอยู่ค่ายท่าพระ
ใช่ค่ะ
อ๋อหนูไม่ได้อยู่ โอ้ฉ่ำมาก
อืมแต่ฉ่ำนะเธอ ตัวเองเองเลย
อืมจับไปเลย ฉ่ำมากพี่น้อง ร้อนๆสับดังฉวะฉวะฉวะเลย นี่ โอ้ข้าวเหนียวห่อนๆง่วงนอนอีก
กินก็ตำบักทั่วเนาะ
ง่วงนอนอีกแล้วว่า โอ้ ข้ามหัวตรงนี้ได้บ่นี่ มาโซแน่โซแน่น้องนิด
อืม
น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่น มาเด้อมาอุดหนุนหลายๆเด้ออยู่ตรงข้ามแลคตาซอย
จ้ะ
อืมเธอแซ่บบ่ไป
อ๋อฉ่ำจริง
ตัวร้อยสามสิบบาทแต่ว่าส้มตำแต่ว่าตำตำแตงไม่แพงอะสามสิบบาทเองพี่น้อง
ๆใหม่ๆร้อนๆเลย
ร้านอาหารข้างทางนะใคร ให้
ที่นี่เขาไม่ต้องตำละเอียดเหมือนบ้านเราเนาะเขาตำให้มันแตก
น้องนิดเขาอายกล้องหรือเปล่าไม่รู้ โอ้น้องนิดไปแต่งหน้าอยู่ข้างในนู่นน่ะ ไปทำผมอยู่ในนู่นน่ะ
ๆเอา
มาเด้อกินข้าวเด้อ
คุณค่ะมีผักด้วย
กินข้าวน้ำกันบ่
กินข้าวน้ำเอื้อยปะ
บอจ้ากินเลย
อ่ารอจ้า
<laughs> น้องนิดบอกน้องนิดไปกินไม่กินพระไม่กินไก่ย่างไก่ย่างท่าพระไปกินไก่ย่างวิเชียรนะ <laughs> ไม่ได้นะผิดลิขสิทธิ์นะ
อืม
อยู่ตรงข้ามแลคตาซอยไว้น้องเด้อ
อยู่ติดถนนใหญ่เลยมันอาจจะมีรถเยอะหน่อยเนาะ
นี่ อ่าอ่า
เสียงดังหน่อย
ต้อง
ชิมมึงได้ป่ะนี่
เอาเลยไม่ต้องไม่ต้องชิมกินเลย
ซิมเบิง ตำบักทั่วดู
ช่อง Family ก็ให้ Family ดำเนินรายการไป
อืม
น้ำปลาแดกคือบ่
ครับครับ
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนาะนี่เสิร์ฟพร้อมกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ
อืม
ตอนเช้ากินไก่ย่างกับส้มตำข้าวเหนียวนี่มันก็โอเคนะ เข้ากันดีอยู่เนาะ
ฝีมือใช้ได้
เดี๋ยวรอดูลาบเป็ดเราก่อน จริงๆอ้างจะกินลาบเป็ดมาสองวันสามวันแล้วนะ
อ่ะ
หาร้านลาบเป็ดยังไม่เจอวันก่อนมาถึง ขอนแก่นแต่ว่ามาถึงค่ำมาก ห้าทุ่มกว่าร้านลาบเป็ดก็ปิดหมดละ วันนี้มาถึงไวหน่อย
ลาบเป็ดกันแล้วไปฮึ
มาแล้วมาแล้วลาบเป็ดมาแล้วเบิ่งดูลาบเป็ด
ไก่ย่างหน้าพระ
ปะโท
อืม ลาบเป็ดนะคะ ค่ะโอ
จ้าโทมาเลยมา
้
ซุปหางวัวเนาะอ๋อลืมลืมไปต้องตอนแรงๆเลยว่าซุปหางวัว จ้าจ้า
ยำแมลงเนาะ
นี่ลาบเป็ดพี่น้องปลาโทกินกับข้าวเหนียว อืม
ไก่ที่นี่หอมมาก
นะ
ไก่
ไก่ท่าพระไงแต่ว่าท่าพระอยู่ที่ไหน
อร่อย โอ้โห
ไม่รู้พี่เคยอยู่แต่พระรามสี่ ถ้า เอาดันเข้าไปหน่อยสิจะได้นั่งกินด้วยกันวันนี้แซ่บๆด้วยกันพี่น้องเด้อ มา
ไม่รอแล้วนะ
ชิมบางดูตำส้มตำน้องนิดอุดร ตำแซ่บๆพี่น้องมากินข้าวน้ำกันเด้อ กินกับข้าวเช้า
อืม ลาบเป็ด
เสียงรถอาจจะเยอะไปหน่อยเด้อ
ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างแบบร้อนมากเลย
แต่ไก่ย่างเขาอร่อย
อืมเนาะ ครับ อืม นุ่มมากเลยอ่ะ
อืม อร่อยเนาะ
นุ่มเลย กำลังสุกแบบ แล้วสุกเยอะไปก็แข็ง นี่แบบ กับข้าวบ้านเราเนี่ยถูก ไปเวียดนามเวียดนามไปตรงสองสามร้อย
สามร้อยหรือแปดร้อย
อืม ไม่ไป เมืองทิ้งหัวไก่ <coughs> ไก่ตัวแค่นี้แหละแต่เขาไปต้ม ตัวหกร้อย
โอ้
ไม่ใช่ว่าขายให้คนไทยนะอืมน่าเป็นอะไรนี่ น่าเป็นใช่ได้เลย แล้วก็เห็นคนเวียดนามไปซื้อก็ขายตัวหกร้อยไก่ ไปกิน ไข่หลังไก่เนาะ ที่เชียงรายขายกิโลสองร้อย ไปนู่นใส่ถ้วยมาถ้วยเดียวเองอ่ะ
พันหนึ่งเลย
พันหนึ่งอ่ะ ไปเวียดนามไม่ชี้ไม่ได้เลยชี้นู่น เอาเนี่ย วิสวันใส่ให้หมดเลย อืม
เคยบอกเขาเนาะ รีบวันแต่เขาก็เฮ็ดให้เลยแหละ
ไม่ใช่พี่บอก
อ๋อ สี่ซื้อ
กำแพงไปชี้เฉยชี้เล่นๆเฉยเอานี่แหละ มันมันเทหมดเลย
อืมสนุกมากฮะ
อืมลาบเป็ดแซ่บพี่น้อง ตำถั่วนะพี่น้องเด้อ อืม กินกับผักบุ้งนาเนี่ยอร่อย
อืม เก่งได้วันนี้ เขาท่าเขาท่า
คนที่นี่เขารู้จักดีเลยและกาซอย โรงงานปิดเหรอ
วันหยุดไง
จะออกพรรษาแล้วพี่น้องเด้อ เอฟ ซี โรงเรียนใครเข้าพรรษาครบสามเดือนบ้าง
ตาเล่ คือสิบอก <laughs> เอฟซีโรงเรียนมีปะ
ไม่อยู่หลายดิ
ตายแต่ อืม
อืม ครับ ไก่มันมากเลยอ่ะ เราไปไหนกันทำไมรถมันเยอะอย่างนี้วะเนาะ เชียงราย
เส้น
เชียงรายบ้านเรายังไม่เยอะรถเยอะอย่างเงี้ย อืมไก่ห้อนแซ่บครับ
กำห้องน้องยังเขาต้องนิดป่ะ
ตำบักทั่ว
กำห้อง
แซ่บอยู่ ร้านข้างทางเนี่ยอร่อย ถ้าร้านไหนรถสิบล้อจอดเป็นแถวนะอืม
แมนเลย
อร่อย
อร่อยแล้วก็ถูกด้วย
อืม ไก่มันนุ่มดีเนาะ ไก่อร่อยดี ที่สองสามวันเราคงจะถึงกัมพูชาพี่น้อง เตรียมลุ้นไปกับการเดินทาง ขับรถจากเชียงรายสู่โตนเลสาบ
เมื่อคืนยายฮันโทรมาบอก
อย่าไปคอมเมนต์อย่าไปกินอย่างเด้อวะ
<laughs> อย่าไปกินอย่างของเขาที่เอาให้เด้อแต่น้องจะได้กินยังบ้านนี้ <laughs> ไม่ได้กินยังแล้ว <laughs> ทั้งเบาทั้งอยากหัว ลูกอย่าไปกินอีหยังของเขาเด้อเขาเอาอีหยังให้อย่าไปกินเด้อเอาจะได้กินยังระบาดที่นี่ ไม่ได้ห่อเขาไปคนเดียวบ่
เรามีคนนำทางอยู่ก็เราคาดว่าจะ เออ จะไปกันเอง ซึ่งมันก็ยังไม่เคยไปก็เลยงั้นก็เลย จ้างคนขับรถอะ ให้เขาดูแลให้ ไก่ฉ่ำมากดูน้ำทะลักเลย อกไก่ แซ่บเนาะ เดี๋ยวไปกินอย่างนี้ ตัวกลับมาเนี่ยตัวผอมเลย เป็นยังมากินแม่มาให้กินข้าวใช่ป่ะ
อย่าไปกินอาหารบ้านเขาเด้อขาดเด้อขออย่างไรอย่ากินเด้อบ่ได้กินหยังยักยายอีหลี
เขาพูดไม่แซ่บเลย
ขอบคุณค่ะ ติดใจไก่อ่ะ ไก่อร่อยอ่ะ เขาย่างได้พอดีเนาะ
เจ้าอื่นกำลังย่างอยู่แต่เรามาเราก็เร่งเรา แบบเป็ดกับแซ่บ เขาใส่มันเป็ดไปด้วย
ทำกับข้าว
ใบมะกรูดซอย อืม แต่ใบมะกรูดซอยมันหอมเลยเนาะ อืม วันหลังลองใส่เพิ่มดู
มันก็อยู่ที่สูตรใครสูตรมันอ่ะ
อืม กลิ่นของใบมะกรูดซอย มื้อเช้าเป็นหลักเด้อ กินข้าวเช้าอิ่มๆ เที่ยวกันไปเรื่อยๆ ที่แรกว่าจะใช้เวลาสองวันในการมุ่งหน้าสู่ ด่านนะวันนี้น่าจะเป็นสามวัน อืมครับ
ไก่นุ่ม
ที่มีทักมาในคอมเมนต์อ่ะ
ว่า
กลับมาทันกฐินเด้อว่ะ
น้อง จ้า ทันทันแน่นอน
นี่
ทันแน่นอน
นางเฮงเฮ
เอา
อะไรคือนางเฮง
<laughs> เหมือนเดิม
เช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะสองร้อยหกสิบบาท
ค่ะ
ไม่แพงครับพี่น้อง
ไก่ตัวเราก็ร้อยสามสิบ
น้ำฟรีน้ำแข็งฟรี ไก่ตัวหนึ่ง ลาบเป็ดจานหนึ่งตำบักถั่วจานหนึ่งข้าวเหนียวสอง
เขา
น้ำฟรีเอาข้าวเหนียวมาด้วยสิ
เอาข้าวเหนียวไปด้วยเนาะ
พี่ห่อไก่นิดนึง กินไม่หมดครับตัวหนึ่ง เผื่อไปกินข้างขับรถกินข้างทาง
ค่ะ เผื่อเราไม่ได้แวะไหนเนาะ
อืม ขอบใจน้องนิดหลายๆเด้อ รอบหน้ามาซิมไหม ไป ครัวลุงเด่น ลองพิมพ์
ครัวลุงเด็ด
อ่าครัวลุงเด่นลองมีไหม ใน YouTube เด้
โอ้ยอยู่ใน YouTube นะคะ
อ้าว
โอเค
จ้ะ ในในเพจก็มีนะ YouTube ก็มีไปเบิ่งเอาเด้อ ไป
แม่แม่ค้าเนี่ยแม่ค้าขออะไรนะ ค่ะขอบคุณค่ะอร่อยมากค่ะ
ครับ นี่ครับอยากเห็นในอยากเห็นตัวเองในคลิปไง ก็หากินหาเที่ยวไป
เปิดเออ
นะใกล้ละในอีกสองวัน อีกสอง อี พี สาม อี พี
อิ่มแต่อิ่มว่า เดี๋ยวกัน
ลาบก้อยซอยจู้ของกินกับข้าวกับปลาเยอะนะแถวขอนแก่นเนี่ยเนาะ
บ่อืดน้ำจิบแล้ว
สัมภาระ เนี่ยก็จะย้าย ย้ายครอบครัว
คนเสียพามาให้ลุงเด่น เอามาส่งคืนให้เมียเก่า
ไปทำอะไร ฮะ
เอามาส่งคืนให้เมียเก่าแล้วกันเว้ายาก ไปกลับไปเลี้ยงเอาเองโลด
มีเมียเก่าอยู่ขอนแก่นนั่นบ่
อ๋อก็สิบ่มีสู้หมองแต่เจ้าน่ะ
ฮะ
สิบ่มีสู้หมองนั่นบ่
อยู่ประเทศลาวพูน
โอ้แต่ก่อนเคยได้ยินข่าวอยู่ นั่ง
ก็น้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่นไง
ได้ยินข่าวว่านั่งรถไฟมาหาเขาอยู่ไม่ใช่เหรอ
มีที่ไหนรถไฟ
เธอ
เชียงรายขอนแก่น
ไม่เธอไปอะไรไปอุบลไปอุดรไป ศรีสะเกษไปไหนวะจำไม่ได้เธอเล่าให้ฟัง
ถ้าเธอไม่โกรธก็ไม่ว่าอะไร คุยได้แต่ว่าห้ามหาเรื่องนะ
โอ๊ยจังใดเห็นยังสิเครียด
ทำไม
หืม หมดยุคเครียดแล้ว
มีที่ไหนน้องนิดอุดรน้องพรขอนแก่นอะไรมีที่ไหน วันนี้เขาไปอยู่ลาวมาแล้วพี่จะไปหาลูกชายลูกสาวพี่เนี่ยอยู่ วังเวียง
พอดีระยะท่านอันเกี่ยวเขาไหมพอดีละ
ทำไม แถมแถมข้าวให้ด้วยเหรอ
เอาเออเอาใส่ทั้งรถตู้รถฟอร์จูเนอร์เอายกไห่ทั้งรถตู้รถฟอร์จูเนอร์คนเขาไปเต็มเลยวันนี้
กิ๊ก
เอายังอีกมันสำปะหลังเอาบ่ไว้จะไปเผากิน
บอก เอาต้นฐานลำไยด้วยสองกระสอบ พี่จะไปย่างหมูขาย
ย่างแบ่
ฮะ
ย่างแบ่ขายวะ
อืมพี่จะไปปิ้งแบ่ปิ้งเป็ดขายอยู่พุ่นอ่ะอยู่ลาวพุ่นละ อยู่ไหนดีว่าไปแขวงไหนดีวะ ไปอุดมไซบ่ หรือว่าจะไป วังเวียงบ่วะ บรรยากาศดีจังหน่อย
หลวงพระบางก็งามเด้อล่ะ
เออหรือหรือไปหลวงพระบางดีวะ หรือว่าพี่จะไปทางปากซ่องไปทาง สามพันดอนสี่ปากเซอร์สี่พันดอนนั่นน่ะ
ปากเซ่บ่ โอ้ไปสุหมองรถไปซ้ำเหนือซ้ำใต้ไป
อืมเออ แต่งมาแพงไงล่ะ
อืม
สาว ประมาณห้าสิบล้านกีบ
เท่าไดล่ะ
แสนห้าบ่
โอ้ หาเอาเองเด้อเงินบ่ให้เด้
หืม
<laughs> เงินบ่ให้ หาเอาเอง
เธอบอกถ้าเธอถูกหวยสิบสองล้านเธอจะทำอะไรให้พี่นะ
<coughs> หาหาเมียให้ลุงเด่นสองคน
เออ
เอาไว้ตัดเล็บกับซักผ้า
เมื่อไหร่เธอจะถูกวะ
กันนันลาทาอยู่อยู่นี่
แล้วเธอจะไปไหนนะ
น่านถือเลยเดี๋ยวจะไปหาท่องเที่ยว
ปีเดียวกับเบิร์ดแล้วว่าเงิน
ไม่เป็นไรขอให้ได้ ขอให้ถือรถนะ
พี่จะไปเอาที่วังเวียงด้วยนะ
อืมอย่าซื้อให้เลย
เอาใครรับรับสมัคร
เดี๋ยวให้ตัวโยย ให้ตัวโยยเป็นนายหน้าหาที่ให้เลย
ซื้ออ๋อ ซื้อที่อยู่ลาวเขาเลยบ่
อืมซื้อให้แล้วแล้ว
กำแพงกันหรอตัวมันซื้อ กี่กี่ล้านนะตัวมันซื้อห้าร้อยล้านหรือเปล่า
แล้วบ่แพงบ่แพง
บ่แพงดิแสนปลายหรือสองแสนปลายได้ได้บักหลายไร่หนึ่ง
อืม
ได้เอเคอร์หนึ่งนะ
<coughs> โอ้น่าถึกเนาะ ถึงวันนี้แล้วแม่ว่ะ
ถูกเลยก็จะได้เมียอยู่ลาวสองคนเลยบ่
โอ้เสียจะคน สองคนก็เอาละไปหาเงินใส่เลี้ยงเขาเอาอันนี้
เขาจะมาขายปิ้งแบ่ไหม ขาย ไปขายปิ้งแบ่ไปขายปิ้งแบ่ไปขายเลือดแปลงคุณด้วย คนหนึ่งกับค่าแบ่คนหนึ่งกับค่าเป็ดเนี่ยนะ
สักหน่อยก็คากันก็
ค่ากันได้อย่าง
กัดหัวกัน
เออดีอ่ะคุยกับเขาดีๆหนูต้องทำอย่างนี้นะเดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกัน
จ้ะ
ขายปิ้งแบ่ ซับแบ่ ปัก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  คนหนึ่งคนหนึ่งกับขาย
ไม่ได้ดอกตื่นเช้ามาโอ้ยหิวข้าวแล้วเด้อนี่ หาข้าวมากินแม่
โอ้โห
ข้าเตงตะโตแม่
นี่พี่อยู่กับเธอมีแต่พี่ก็ทำกับข้าวให้เธอกินตลอดไม่เคยพี่ไม่เคยพูดอย่างนั้นสักคำหนึ่ง
เร็วเร็วเร็วไปไปหิวข้าวแล้วข้าแต่งโตยัง
โอ้ยสาวเราเขาไม่แต่งตัวนานเหมือนเธอหรอก สิบนาทียี่สิบนาทีเขาก็ไปเดินทางแล้วแล้วไม่เหมือนเธอหรอกเป็นชั่วโมงเนี่ย แต่งตัวจนหิวข้าวอ่ะแต่งตัวจนตาลายอ่ะคนรออ่ะ เออ ไปใส่ต่อเนาะบ่าวะไปซื้อหวยดีกว่าวะ
โอ้เพียงถือนะแม่
พาผู้จัดการไปซื้อหวยก่อน
มันมีปั๊ม หน้าเซเว่นอะ ไป
ถูกป๊อปไปเลยได้ดิ
โอ
เธอถูกห้วยป๊อปพี่ไปเลย
โอ้ถูกปั๊บหนูก็โยนกระเป๋าให้พี่ปุ๊บเลยคือกันละ ไปเลย
เอ้ยแต่เงินเป็นคนละครึ่งนะคนละหกล้านนะ
บ่ได้เลย
เอ้า
บ่ได้ก็เว่าเลยเด้บ่ให้เงิน
เขาว่าสินสมรส
บ่สินสมรสหยัง
ซื้อด้วยกัน
ไอ้ก็เอาเงินมาคนละครึ่งจะไปซื้อลอตเตอรี่ถ้าอยากได้ครึ่งหนึ่ง
ก็สินสำหรับของเงินตัวกับเงินอ้ายตัวละ
อ่ะอ่ะเดี๋ยวเอาเงินเธอไว้ฉันสิ
เงินเธอก็เงินฉันเงินฉันก็เงินเธอแหละมันจะมีเงินฉันเงินเธอได้ยังไง ครอบครัวบ้าเปล่าใครจะใครใช้ชีวิตอย่างนั้น ถูกมาก็ต้องแบ่งคนละหกล้านแล้วพี่ก็ได้
กระใส่ก็บ่ต้องไปเอาดอกเนี่ย
เอา
มันสิเหลืออีหยังกระใส่แล้วฉันจะได้ไปเที่ยวไหนล่ะ
เธอก็ไปเที่ยววังเวียงไง
<laughs> ไปฟอเจ้าอีกนี่ติโอ้ยไม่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 
เธอก็ไปอุ่นหนุนฉันแล้วเขาเรียกว่าอัดยายซื้อขนมยายเธอก็ไปอุ่นหนุนฉันเธอก็เธอก็ เอาเงินไปซื้อลาดเลือดแปลงปิ้งเป็ดฉันกินเธอก็มีฉันก็มีเงินเหมือนเดิม เงินก็ไม่ไปไหนเลยคนละหกล้านก็อยู่เท่าเดิม
ไม่เป็นไรหรอก ไม่ต้องถูกก็ได้นะ
ถูกโลด
ฮะ
ถูกโลด
ฮะบ่ถือละบ่อยากถือแล้วเขาจะไปฟอกันอยู่
เธอก็บอกฉันทีว่าเธอวันนี้จะไปวังเวียงฉันก็จะไปอยู่ปากเซรอ ถ้าเธอไป ปากซ่องฉันก็จะไปหลวงพระบางเงี้ย ตอนนี้รถไฟมีมันวิ่งก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว
อืมไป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  จบข่าวละไปแล้วนะคะ เอฟ ซี ค่ะ
ความฝันดับสลายเมื่อไหร่จะถูกหวยไม่รู้
ไปแล้วค่ะโอ้ยฝันล่มๆแรงๆเลย
เจอกันใหม่ อี พี หน้าแล้วบ่ไปแล้วบ่
<laughs> ไปตัว
ไปแล้วเนาะเออไป ไปกลับไป
มดจงมีอย่างให้ เอฟ ซี ฟัง
ไปหาซื้อหวยเอา
อ้าวบ้าน โนนทันโอ้บ้านยายท่านตัว
หนองเม็กหนองกระหวน พุทธวจนะ ขายที่มันแก้ว
ไปไปแล้วนะคะเอฟซีค่ะ
เจอกันใหม่ อีพี หน้าสบายดี
สวัสดีค่ะ
สบายดีซ้อมมาก่อนซ้อมมาสบายดี สบายดีประเทศลาว